สวัสดีครับ จาก Chang Store ครับ อันนี้เราจะมาบอกวิธีการต่อ Wi-Fi นะครับ ในตัว Wi-Fi ก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ สักครู่นะครับ นี้ต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ อุปกรณ์ตามนี้เลย จะมีคู่มือหนึ่งแล้วก็ คิว ซี ตัวโมดูล เสา แล้วก็สายตามนี้เลย อันดับแรกเราก็มาต่อเสาปึ๊บ เสียบสายไว้นะครับ นี่ผมลองโหลด iOS ไว้ อ่า เราก็มาเปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์ช้าง หรือว่าจะเป็นของอันนี้ก็ได้ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ มันจะมีของ Maxsky ตัวหนึ่ง เราต่อด้วยกันได้ ช้าง Apple Green เอ่อ ที่ต่อด้วยกันได้ แล้วก็ Lvtopsun ตัวไฮบริดต่อด้วยกันได้ อืม ประมาณนี้โมดูลตัวนี้นะ ครับผม อันดับแรกก็เปิดเครื่องก่อน หัวแตก เสียบสายเข้าไปเลย ไฟจะกระพริบสองสีอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปโหลดแอป ในการเปิดคู่มือ คู่มือก็จะมีตามนี้เลย เขาก็จะมีให้สแกนโหลดแอปตรงนี้ อืม แอปจะชื่อ ถ้าเป็น Android จะชื่อนี้ ตัวนี้ครับ Lucky พี วี แล้วก็ถ้าเป็น iOS ก็เหมือนกัน Lucky พี วี อ่า โอเค เดี๋ยวดูในหน้าแอปนะครับ ต่อไป ไฟจะกระพริบอย่างนี้สอง สอง สองครั้งนะครับ อันดับแรกเราก็มาสแกนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นผ่านเข้าเว็บของเขาปึ๊บ โหลดอันแรกเลย Wi-Fi Android ดาวน์โหลด บี ที จะเป็น Bluetooth Android นะครับ โหลดตามนี้เลย หรือว่าเราจะโหลดผ่าน Play Store กับ App Store ก็ได้ แล้วแต่ระบบปฏิบัติการ แล้วก็พิมพ์หา Lucky พี วี นี่ก็ได้ เหมือนกัน เข้าแอปมา อ่า ผมลองเข้าให้ดูก่อน เข้าแอปมาก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เรากด Regis อ่า สมัครด้วยเบอร์โทรแล้วเดี๋ยวมันจะส่งข้อความมาใส่ password หรือจะด้วยเมลก็ได้ แล้วแต่เรา อันนี้ผมจะสมัครด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็เลือกเป็นนี้เป็นเอเชีย อ่า เอเชีย เดี๋ยวนึงนะครับ ข้างล่างก็ password เรา ต่อไปก็ add to drive ปึ๊บ สแกนครับ สแกนหลังตัวนี้ Wi-Fi ปึ๊บ อ่า แล้วก็ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสองจุดสี่ จี เท่านั้น สองจุดสี่ จี อ่า ถ้าเราโทรศัพท์เชื่อมไว้แล้วเราก็ใส่ password เข้าไปครับ Confirm ปึ๊บ อ่า เชื่อมต่อสำเร็จ ไฟตัว ไอตัว Wi-Fi ก็จะกระพริบ กระพริบจากสองสีเหลือแต่สีฟ้าสีเดียว รอแป๊บนึงนะครับ อ่า ถ้าเราต่อ Wi-Fi เรียบร้อย มันจะขึ้นไฟสี เราจะดับไปอย่างนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นสีน้ำเงินสีเดียวนะครับ ไฟด้านข้างของสายแลนจะไม่ติดนะครับ เป็นอย่างนี้เลย อ่า พอกระพริบมันกระพริบสีฟ้าค้างหรือกระพริบกระพริบแล้วก็นี่กดเลือกตรงนี้ อันนี้เราสามารถใส่ได้หลาย อ่า หลายอัน อ่า หลายเครื่อง อันนี้ก็จะโชว์แบต โชว์โหลด โชว์อะไรประมาณนี้ <coughs> ก็สามารถตั้งค่าได้ ก็คือสวิตช์เราจะ test ตอนเริ่มแล้วก็ได้ switch off แล้วกด setting ขวาบน อ่า เครื่องก็จะหยุดจ่ายโหลดทันที หรือจะเปิด ปึ๊บ นี้ก็ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ เปิดกล้อง test ให้ดู นี่ถ่ายให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้ยังจ่ายโหลดอยู่เห็นไหมครับ เราลอง switch off อ่า หยุดจ่ายโหลด เห็นไหมครับ สองร้อยยี่สิบ ตัดไป หรือเราจะเปลี่ยนโหมดก็ได้ มันทำได้หลายอย่าง จ่ายโหลด สมมติว่าเราลืมลืมไม่อยู่บ้าน เราอยากให้มันดับทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน อันนี้เลือกโหมด อ่า เปลี่ยนโหมด ตอนนี้เป็นโหมด เอ ซี ถึงเครื่องเรานะ เป็น เอ ซี เอ ซี Priority อ่า เราเปลี่ยนเป็นโหมดแบตเตอรี่ อ่า แบตเตอรี่ Setting ปึ๊บ อ่า เขาเปลี่ยนเป็นโหมดแบตเตอรี่แล้ว เห็นไหมครับ หรือว่าเราจะตั้งในนี้ มันก็จะไปอิง มันก็จะส่งข้อมูลตัวเนี้ยเข้าเครื่องเหมือนกัน สมมติเราไปตั้งในนี้ อ่า เปลี่ยนเป็นโหมดนี้ อ่า refresh ใหม่ก่อน อ่า เป็น เอ ซี เห็นไหมครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเอ่อ charging ชาร์จด้วย เอ ซี อยากตั้งกี่โวลต์ แบตเตอรี่ type อ่า ถ้าเป็นลิเธียมก็เลือกอันนี้ อ่า อันนี้ชาร์จ ชาร์จกี่แอมป์ชาร์จกี่แอมป์ด้วย เอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ สามสิบ แอมป์ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะ ของช้างนะครับ เอฟ ที ครับ อ่า แต่แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อมันก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามา switch on off อันนี้ไม่ต้องมายุ่งมัน Wi-Fi Connect อันนี้คือต่อ Wi-Fi ถ้าสมมุติหน้าแรกลูกค้าไม่ขึ้นอย่างนี้ ให้ลูกค้ามากดตรงนี้ครับ กดตรงรูปหัวคน ตรงนี้รูปคนนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ Wi-Fi Connected อีกทีหนึ่ง ต่อตรงนี้ก็ได้ ให้เลือกตรงนี้เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่ password ให้ถูกต้อง เรียบร้อย